เอาละครับผมก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ PONDSTREETPLAY แล้วเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาสอนสร้างฟาร์มรังผึ้งนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวิธีการทำหรืออุปกรณ์เราใช้อะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งฟาร์มผึ้งนี้นะครับก็ผมอยากจะทำเพื่อที่ว่าผมจะได้ทำฟาร์มน้ำผึ้งได้นั่นเองนะครับผมแต่เราต้องมีฟาร์มรังผึ้งกันซะก่อนนะครับผมจะเห็นได้ว่า ใน EP ที่แล้วเป็น EP ที่ 50 ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับก็ห่างหายไปนานกันเลยทีเดียวนะครับเรามาอัปเดตกันหน่อยสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็ผมก็ได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขนะครับเป็นทางที่ว่าทางถนนนั่นแหละนะครับ2เลนนะครับก็จะมีเลนนี้เลนซ้ายเลนขวานะครับแล้วก็อีกทางนึงก็เลนซ้ายเลนขวาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมจะแบ่งนั่นก็คือก็จะให้ต้นไม้นะครับก็เอาแบบเหมือนถนนไทยเลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วข้างๆก็จะทำไปด้วยโคมไฟนะครับแต่ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้างๆตรงนี้นะครับมันเป็นอะไรนะครับทำไมมันถึงสว่างนะครับเพราะผมวางเจ้าตัวนี้ไปนะครับที่ได้จากฟาร์ม Ocean Monument ของเรานั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ใต้นี้แล้วเนาะก็เราจะไม่ให้ดูแล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้แหละก็ทยอยทำทยอยสร้างเรื่อยๆนะครับแล้วจะเห็นได้ว่าตรงนี้ มาตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมก็ได้ตกแต่ง นี่ครับจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นบ่อปลานะครับสวยงามนะครับเอาปลาแซลมอนมาเลี้ยงสักตัว2ตัวนะครับผมประมาณนี้แหละก็ทางนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตกแต่งเล็กน้อยนะครับประมาณนี้แหละก็ยังทำยังสร้างไม่เสร็จนะครับก็ต้องขออภัยนะครับผมโอเคก็ทำไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมจะเห็นได้ว่ามีอัปเดตตรงฟาร์มไก่นิดนึงนะครับตกแต่งให้สวยงามเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมก็ ไก่ก็ให้ผลผลิตเยอะพอสมควรนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปหาทำเลในพื้นที่การสร้างกันดีกว่านะครับซึ่งเรามาดูพื้นที่บริเวณตรงนี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยผมก็ได้สะสมมานานแล้วนะทุกคนครับสะสมรังผึ้งมานานแสนนานแล้วนะครับผมก็จะเห็นได้ว่า นี่ครับผม เห็นปะ มันจะเป็นฟาร์มผึ้งของเรานะครับไม่ใช่ฟาร์มสิเราจะมาทำให้มันกลายเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบเหมือนหยดน้ำผึ้งใช่ไหมครับพอมันกลายเป็นสีเหลืองแสดงว่ามันเต็มแล้วนะครับซึ่งไอ้บล็อกน้ำผึ้งตรงเนี้ย เขาเรียกว่าบล็อกที่มันจะเก็บน้ำผึ้งได้ทั้งหมด5 stack นะครับก็5 stack นี้มันยังไงวะผมก็อธิบายให้คุณผู้ชมไม่เข้าใจนะครับถ้าสมมุติว่ามันเต็ม5ก็แสดงว่ามัน สามารถจุรังผึ้งได้เต็มพิกัดของมันแล้วอะไรประมาณนี้แหละนะครับ คือ5 stack นี้คือหมายถึงการจ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟของ redstone นะครับ 5 บล็อกนั่นเองนะครับแล้วมันจะสามารถจ่ายไฟยาวได้ถึง 5 บล็อกนะครับ ก็นับไป 1 2 3 4 5 อะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับก็อันดับแรกนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมต้องเตรียมอุปกรณ์ก็เตรียมตามผมดังนี้เลยนะครับ ไอเทมหลักๆที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีบล็อก slab นะครับบล็อกอะไรก็ได้นะครับ เป็นบล็อกเต็มแล้วเนาะแล้วก็บล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ redstone comparator นะครับ redstone ธรรมดา แล้วก็ chest กล่อง chest นั่นเองนะครับ แล้วก็ hopper หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่ครับ ที่ตัดขนแกะครับผม เอามาตัดรังผึ้งนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้แหละไอเทมหลักๆ แล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกก็เดี๋ยวค่อยมากันอีกทีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือรังผึ้งนะครับ แล้วก็จะเป็นอาหารที่มันกินนั่นก็คือเกสรดอกไม้นั่นเองนะครับ ก็นี่ครับ ดอกไม้ที่ผมจะนำมาใช้ก็จะเอาตรงนี้นั่นแหละนะครับผมโอเค ประมาณนี้แหละก็ซึ่งวิธีการที่จะย้ายรังผึ้งย้ายรังผึ้งนะครับ เราต้อง ย้ายในช่วง ผึ้งเข้ารังไปแล้วนะครับนั่นก็คือช่วงตอนกลางคืนนะครับ มันถึงจะสามารถย้ายได้แล้วเนาะนี่ครับ เห็นปะเห็นปะ มันก็คือผึ้งที่อยู่ในรังแล้วเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับเราก็เก็บมาให้หมดเลยอย่าให้เหลือนะครับโอเค อันนี้คือผึ้งที่มันออกจากธรรมชาตินะครับรังที่มันแบบว่า spawn ตามธรรมชาติแล้วเนาะก็ผมจะทำรังผึ้งคือรังผึ้งที่ผมจะทำนี้มันจะไม่เหมือนกับรังผึ้งตัวจริง ๆ ของมันนะครับ มันจะเป็นรังผึ้งที่แบบเหมือนเป็นรังเปล่าๆนี่แหละนะครับ ก็ มันไม่ใช่รังผึ้งธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะครับโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวขอนอนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเริ่มทำการสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ครับก็อุปกรณ์ที่คุณผู้ชมต้องเตรียมอีก 2 อย่างนั่นก็คือ Redstone Repeater กับ Dispenser ครับผม ก็ไปเตรียมกันเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อันดับแรกนี่ครับก็ให้คุณผู้ชมครับวางกล่องตรงนี้ไปนี่ครับ1กล่อง2กล่องประมาณนี้แหละ ซึ่งที่ผมวางเป็นแนวยาวแบบนี้ก็คือจะเป็นแนวของ Hopper นะครับโอเคก็จะเป็น ฟาร์มของเราที่จะเรียงรายไปยังตรงนู้นเลยนะครับประมาณนี้แหละก็ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับขยายไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเอา hopper ไปครับผมก็วางไปนะครับแบบนี้เลยนะครับก็กดนั่งด้วยนะมันถึงจะสามารถวางได้นะครับแล้วก็ต่อตรงนี้ไป 1 2 3 4 5 5 บล็อกนะครับแล้วหลังจากนั้นขึ้นตรงนี้ไปนะครับจะสามารถวางตรงนี้ได้แล้วเนาะโอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาบล็อกสวยงามปิดตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็ตามด้วยนะครับบล็อก ดินนะครับผม1 2 3แบบนี้เลยนะครับซึ่งบล็อกดินที่ผมวางไว้ตรงนี้3บล็อกเนี่ยมันจะเป็น แบบว่าผมจะเอาไว้ปลูกดอกไม้ไงเพื่อที่ว่าผึ้งจะสามารถกินเกสรจากดอกไม้เพื่อนำอาหารไปยังรังของมันได้แล้วเนาะประมาณนี้แหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ผู้ชมนี่ครับเอานี่มาครับผมโอเค รังมันมาเลยนะครับอู้เดี๋ยว ผึ้งออกมาเลยนะเนี่ยโอ้ย2ตัวเหรอเนี่ยโอเคประมาณนี้แหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ด้านหลังตรงนี้ก็ให้คุณผู้ชมต่อบล็อกไปครับผม บล็อกตรงนี้ ไม่เกี่ยวไปปิดปิดผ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 ิดโอเคตรงนี้ก็ใส่เป็น redstone comparator แล้วก็1 2 3โอเคประมาณนี้แหละ ก็ต่อบล็อกตรงนี้ยาว4บล็อกนะครับโอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ผู้ชมเอา redstone comparator มานะครับ ก็วางตรงนี้ไป1บล็อกนะครับเห็นได้ว่ามันจะติดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวของน้ำผึ้งตัวนี้มันเริ่มจะเต็มแล้วมันก็เลยติดนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมวางเอาหาบล็อกมาครับ หาบล็อกตรงนี้มา1บล็อกแล้วก็วางตรงนี้อีก1บล็อกนี่ครับก็กลายเป็น2ไม่วางให้ผมแล้ว วางให้ผมหน่อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอา dispenser มาครับผมก็ให้คุณผู้ชม วาง dispenser ไว้ให้ปากของ dispenser มันหันหน้าลงมาลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคประมาณนี้แหละนะครับก็วางไว้ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะใส่เป็นที่ตัดขนแกะนะครับเพื่อที่ว่าจะตัดรังผึ้งที่มันเต็มอิ่มแล้วอะไรประมาณนี้แหละนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาด้านหลังตรงนี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งด้านหลังตรงนี้จะใส่เป็นนี่ครับ1 2ตรงนี้ก็ วางตรงนี้ไป วางตามผมเลยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตรงนี้จะเป็น จะใส่เป็นบล็อกก็ได้ มันใส่เป็นบล็อกนั่นแหละแต่ผมจะใส่เป็น slab นะครับเพื่อที่ว่า มันจะสามารถวางได้เนาะ ตรงนี้วางผิดแป๊บนึงนะเอา slab วางไว้ตรง ตรงนี้วางเป็นบล็อกธรรมดาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตรงนี้ก็เป็น slab นะครับประมาณนี้แหละนี่ครับผมโอเค1 2 3 4 5โอเคแล้วหลังจากนั้นตรงนี้จะเป็นใส่เป็น redstone repeater ไปนะครับไม่ต้องไปโยกอะไรมันนะครับโอเคประมาณนี้แหละก็มันตัดหรือยังเอ่ย ตัดแล้วนะ มันตัดไปแล้วเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งไอเทมก็จะตกมายังกล่อง ประมาณนี้โอเค ก็วงจรนี้นะครับก็ทำกันง่ายๆนะครับผมโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับซึ่งวงจรนี้เนี่ยมันสามารถทำแบบว่าลายเรียงกันต่อๆกันได้ โดยที่ว่าวงจรมันไม่พังนะครับมันสามารถวางต่อๆแบบนี้ได้เนาะเดี๋ยวผมจะทำยกตัวอย่างแล้วกัน sample นะครับซึ่งถ้ามันเด้งออกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเอา slab นะครับวางไว้นะครับโอเค ก็แก้ไขแล้วเนาะประมาณนี้แหละ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับก็ หลักๆเลยก็ประมาณนี้แหละเนาะโอเคประมาณนี้แหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็ โอเคแล้วก็ปลูกดอกไม้นะครับจะเป็นดอกอะไรก็ได้แหละก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ดอกสีนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้มันก็คือมันเป็นดอกที่มีเกสรเหมือนกันนั่นแหละนะครับผม ก็วางไปวางไปนะครับโอเคประมาณนี้แหละ ตามนี้แล้วก็ไอเทมก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้แหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับผมคนนี้นะครับประมาณนี้แหละก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมก็คลิปหน้าก็ใครอยากให้ผมทำอะไรใครอยากให้ผมสร้างอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะนะครับโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายผมสวัสดีครับ